ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำนะครับ เกี่ยวกับน้อง Shiranui ซะหน่อยนะครับ วันนี้จะมาแนะนำสองตัวด้วยกันนะ ก็มี Shiranui นะครับกับ อา Kujira นะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ อาถามว่าทำไม คลิปนี้นะครับถึงมาทำสองตัวนะครับ เพราะว่าสองตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเล่นด้วยกันได้ดีนะครับ ผมก็เลยเอาสองตัวนี้แหละมาแนะนำดีกว่านะครับ พร้อมกันไปเลย ง่ายดีนะครับ หลักๆแล้วเดี๋ยวเนื้อหารายละเอียด skill เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผม ถ้าเกิดใครต้องการเนาะเดี๋ยวผมจะเอาไปแปะลงไว้ให้ ที่เพจ แล้วกันนะครับ เพจ Facebook นะครับ ของผมเองนะครับที่ทำขึ้นมานะเอาไว้พูดคุยกันนะครับ ก็ ไม่ได้ทำคลิปมาเป็นอาทิตย์แล้วนะครับ <laughs> โอเค เพราะว่าติดธุระนะครับผม เดี๋ยวเรามาเริ่มจาก น้อง Shiranui กันก่อนเลยนะครับ จะได้เข้าใจ skill ง่ายๆว่ามันเล่นด้วยกันยังไงนะครับ ใครที่มีน้อง Shiranui เนี่ยเป็นตัวที่ rare มากๆนะนะครับ ส่วนผมเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยผมว่าน้องเนี่ยเก่งมากๆนะครับ แทบจะเป็นตัวหลักในการเล่นของผมเลยก็ว่าได้นะครับ เป็นตัวที่สร้าง combo ให้ทีมของผมหลากหลายมากนะครับ ถามว่าน้องเนี่ยมีดีด้านอะไรนะครับ มีดีด้าน support ทำให้เพื่อนเนี่ยช่วย อ่าทำให้เพื่อนเนี่ยสามารถตีเบิ้ลได้นะครับ ตีธรรมดาเบิ้ลนะ นะครับ แล้ว พอผมมีน้องนุยเนี่ย แล้วพอมาเล่นกับชูเทนเนี่ย หรือเล่นกับตัวที่ตีธรรมดาเป็นหลักเนี่ย ทำให้ตัวนั้นเนี่ยเก่งขึ้นมาได้ทันทีนะทุกคน ตัวไหนที่มี skill พื้นฐาน หรือว่ามี passive ที่ตีธรรมดาเนี่ย เล่นกับน้องเนี่ยโหดแน่นอนนะครับ ถามว่าทำไมนะครับ passive ของน้องนะครับ ก็คือมาถึงเนี่ย คือน้องอ่ะจะให้เขาเรียกว่าไงนะ อ่า skill ไหม skill สาม นะครับ คือมาถึงต้นเกมนะ เอาแบบอธิบายง่ายๆนะครับ มาถึงต้นเกมนะครับ น้องจะ อ่ามี skill ที่ทำให้เพื่อนทั้งหมดนะครับ สามารถโจมตีธรรมดาได้สองครั้งนะครับ ก็คือตีเบิ้ลนั่นแหละ นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็ติด passive ได้ทั้งนั้นนะครับ แล้วน้องสวยด้วยนะครับผม เดี๋ยวจะมาแนะนำเกี่ยวกับมิตามะนะครับ แล้วก็รูปแบบการเล่นนิดหน่อย เพื่อให้ทุกคนเข้าใจการเล่นแบบง่ายๆนะครับ เน้นเน้นอธิบายเกี่ยวกับตัวน้องมากกว่านะครับ ส่วน skill อะไรเนี่ย เดี๋ยวเราจะเป็นเนื้อหาอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันน่าอธิบาย skill ทั้งหมดเนี่ย มันค่อนข้างจะยาวนะครับ เพราะหลายๆคนเนี่ย ก็บางคนก็อยากรู้ skill ถูกไหมบางคนก็อยากรู้วิธีการเล่นแนวทางอะไรอย่างนี้มากกว่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับพวกแนวทางอะไรอย่างนี้ ดีกว่านะครับ แล้ว skill เนี่ยก็ไปอ่านทำความเข้าใจ เอาเองอีกทีหนึ่งจะเข้าใจง่ายกว่านะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะสรุปแบบง่ายๆนะครับ รวบๆเอานะครับ ก็คือน้องสามารถทำให้เพื่อนตีเบิ้ลได้ แต่ทุกๆสอง turn skill ก็จะหมด เราต้องมากด skill อ่า skill สามนะครับ ในการ buff skill ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเล่นให้ดูนะครับผม ถามว่าน้องเนี่ยเล่นยังไงได้บ้างนะครับ เล่นเป็นสาย damage ก็ได้ แล้วก็เล่นเป็นสาย support ก็ได้นะครับ ส่วนผมเนี่ยเล่นเป็นสาย support นะครับ damage เอาไว้เล่นตีบอสนะครับผม ถามว่าทำไมนะ เพราะว่าทีมผมเป็นทีมถึกนะครับ สามารถเอาเป็นทีมอ่า damage ไปเล่นเลยก็ได้นะนะครับ เดี๋ยวเรื่องมิตามะเดี๋ยวเราจะไปแนะนำอีกทีหนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูรูปแบบการโจมตีของน้องก่อน ว่าเป็นยังไงนะครับผม ว่าน้องแบบตีเบิ้ลอะไรยังไง ไปดูแบบคร่าวๆเนาะนะครับ ด่านสุดท้ายเลยนะ ด่านที่ยี่สิบแปดนะครับผม อ่า นี่แหละ โอเคนะครับ ผมเอาน้องนุยลง
私の歌を聴くのは
อ่าเนี่ยเห็นไหมนะครับ มาถึงเห็นไหมทุกคน ตรงรูปไม้ไอตัวไม้กวาดเนี่ย เห็นปะจะมี buff โจมตีป้องกันรองเท้าเห็นปะนะครับ อันนี้แหละนะครับจะเป็น buff ที่ทำให้ตัวพวกเนี้ยตีเบิ้ลนะครับ เมื่อถึง turn มันนะครับ น้องเองก็มี buff เห็นปะเซเมก็มี buff นะครับ ถ้าเกิด skill เต็มนะครับ จะได้ buff แบบเนี้ยทุกคนนะครับ แล้วตีไปมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย อันนี้คือตีหนึ่งทีนะครับ แล้วก็จะตีเบิ้ลอีกทีหนึ่งเห็นปะอ่านะครับ เดี๋ยวดูเซเมนะ ตีธรรมดาหนึ่งนะครับ แล้วก็ตีเบิ้ลอีกสองพอ skill น้องนะครับ ไม้กวาดก็ตีเบิ้ลนะครับ เห็นปะอ่า อันนี้แบบคร่าวๆนะครับ ตีเบิ้ลทุกตัวเลยเห็นไหมอ่า แล้ว skill หมดแล้วเห็นปะพอมาถึง turn น้อง skill หายหมดเลย เราก็ต้องกด buff ต่อ นี่ใช้ลูกไฟแค่สองนะครับ แล้วก็เบิ้ลไปต่อ เล่นกับตัวที่เน้นโจมตีธรรมดา น้องจะแรงมากนะครับ จะดีแล้วก็โหดมาก จะเล่นเป็นสาย damage ก็ได้ แต่ว่าผมเอามาเล่นเป็นสาย support นะครับ เล่นเป็นสายทีมถึก เพราะว่าอยากให้น้องใช้ skill ได้นานๆนะครับ เพราะตัวหลักของผมเนี่ยเป็นตัวตัวอื่นอยู่แล้วนะครับ โดยประมาณเนาะ ดูง่ายๆนะครับ อ่าเดี๋ยวขอตีอันนี้จบแป๊บหนึ่งนะ โอ้รู้สึกว่าจะเสียเวลานิดนึงนะ อ่าหมดอีกแล้วนะครับ ตีธรรมดาเลยก็ได้ มันก็จะจบแล้ว โอเค เรียบร้อยครับ ก็คือ buff skill ปุ๊บพอผ่านไป turn ต่อไปอ่ะพอถึง turn น้องอ่ะ ถึงจะหมดนะ เพราะงั้นเนี่ย เราเนี่ยสามารถทำ speed ให้น้องต่ำที่สุดก็ได้นะทุกคน เป็นเป็นสายแท้งแล้ว speed ศูนย์ไปเลยก็ได้นะครับ เพื่อให้น้องแบบอยู่หลังๆ เวลาการใช้ skill มันจะได้ช้าๆนะครับ เพราะว่า buff จะหมดใน turn น้องเนาะ โอเคนะครับ แล้วก็สำหรับมิตามะเนี่ยที่เล่นกับของน้องเนี่ยผมจะเล่นเป็นสายอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือมิตามะสำหรับตีบอสนะครับ ก็คือเน้น damage ไปเลยนะครับ แล้วก็ขีร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือสายตีบอสนะ ที่ผมเล่นตีบอสนะครับ เพราะมันต้องใช้ลูกไฟตั้งแต่แรกไงนะครับ แล้วก็อ่าอีกสายหนึ่งที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นนี่เลยนุย support โอ้ยแต่มิตามะมันปนแล้วอะ เป็นแบบ ลองดูประมาณนี้ก็ได้ อ่านี่ประมาณนี้นะครับ เป็นคีร้อยนะครับ เห็นปะแล้วก็เน้นเลือด เป็นหมื่นหกเห็นไหมนะฮะ แล้วก็คีร้อยมีประมาณนี้เองนะครับ ไม่มีอะไรมาก อันนี้คือสายที่ผมเล่น นะครับ เวลา พี วี พี นะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูมิตามะกันว่าอะไรที่เหมาะกับน้องได้บ้างนะครับ มิตามะนะครับ คือน้องด้วยความที่ว่าน้องเล่นเป็น support ก็ได้เป็น damage ก็ได้ มิตามะที่เหมาะกับน้องนี่มีเยอะมากนะครับ อ่ะ มาดูกันเลยนะครับ มิตามะที่ผมใช้อยู่คือจีโซนะครับ เพราะว่าโดนโดน skill ที่ติดคีแล้วจะได้โล่เอาไว้ป้องกันตัวเองได้นะครับ อันนี้คือผมแนะนำนะครับ ถ้าเกิดเต็มห้าดาวนะครับ ผมให้จีโซไป สี่จุดห้า เลย นะครับผมสำหรับผมนะ อ่า แล้วก็อันนี้ก็ได้ อันนี้ให้สี่นะครับ แมวกวักก็ได้นะครับ แมวกวัก ถ้าเกิดเป็นสาย support นะ อ่า เป็นยักษ์แดงก็ได้นะครับ เอาไว้สลับตีเบิ้ลหลายๆทีเนาะ อันนี้ก็ได้นะ แต่อันนี้ผมให้แค่สามพอ นะครับ หมาไฟเหรอ หมาไฟ หมาไฟมันก็โอเคนะ ผมให้ สามจุดห้า พอหมาไฟอะยังไม่ค่อยอะไรมาก อ่า นกฟ้าอันนี้โอเคนะครับ เป็นสาย support ได้นะครับ เทคอนก็พอได้นะ เทคอน แต่ผมไม่ค่อยเล่นเทคอนเท่าไหร่นะ อ่า แล้วก็นี่เลย อันนี้แบบมันจะเพิ่ม damage เมื่ออีกฝ่ายเลือดเราน้อย แต่สำหรับน้องเนี่ยผมว่า ผมว่าไม่ มันไม่ค่อยแบบสุดๆนะ มันไม่ค่อยสุดเท่าไหร่ นะครับผม อันนี้ก็เล่นได้ พอเล่นได้นะ อ่า นี่โอนิกิริ อานิกิรินะครับ อันนี้ก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าแรงอยู่นะ แต่ไม่ค่อยมีคนใช้เท่าไหร่ ส่วนใหญ่จะเป็นเนี่ยพูดเงา อันนี้มากกว่านะครับ แล้วก็ มีอะไรอีกไหม อันนี้เป็นตัวเปิดก็ได้นะ เล่นเป็นสายเลือดแล้วก็ให้ให้น้องอันนี้ ให้น้องใส่อันนี้เลยเล่นสายเลือดคีร้อยนะครับ ได้เกาะเหมือนกัน ฮาริก็ได้ ฮารินี่แจ่มเลยนะครับ นี่เทคอนก็ได้ พูดกระดูกก็แรงแรงมาก นะครับผม ส่วนอื่นๆเนี่ยก็ใส่ผสมเข้าไปนะครับ ถ้าใครจะเน้นตีบอสก็ใส่พวกโอโดโคโรก็ได้นะครับ แล้วแต่ หรือว่าจะเป็นพวกไอแมงมุมก็ได้นะ นะครับ ส่วนเนี่ยพูดน้ำแข็งอะไรพวกเนี้ย แล้วแต่เลยนะครับว่าคนจะปรับมาใช้ นะครับ แต่หลักเลยที่ที่เขาใส่กันแล้วแรงๆเนี่ยจะเป็นเนี่ยพูดกระดูกอันนี้นะครับ ที่ใส่แล้วแรงนะ ใส่โจมตีนะ พูดกระดูกนะครับฮาริ นะครับ แล้วก็พูดเงา อันนี้สามอันนี้ อันนี้คิริก็แรงนะนะครับค่อนข้างจะใช้ได้ แล้วก็นกฟ้ากับอ่า ยักษ์แดง แล้วก็แมวกวักนะครับ แล้วก็เป็นจีโซ ที่เห็นใช้เล่นกันเยอะจะมีประมาณนี้ นะครับผมแล้วแต่ว่าเราทีมเราเนี่ยต้องการ อ่าตัวเนี้ยให้เล่นเป็นยังไง ถ้าเล่นเป็นสาย damage เนี่ยเอามาเป็นตัว damage ได้ พอทีมโหดอยู่แล้วเนี่ยก็เล่นได้เป็นสาย damage ไปเลย เหมือนกับไอ้พวกมิตามะแรกๆที่ผมแนะนำพวก อ่า ฮาริ แล้วก็พูดเงาพูดกระดูกอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นสาย support เนี่ยก็เป็นนี่เลย เนี่ยพวกจิโซเนี่ยพวก อันเนี้ยแมวแมวดำเนี่ยนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ ยักษ์แดงอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เป็นพวกสาย support หรือว่าค่อยๆตอดนะครับ อันนี้สายตอดก็หมาไฟกับยักษ์แดงอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเป็นสาย sup ก็เป็นพวกจิโซ เป็นนกฟ้า เป็นแมวกวักอะไรเงี้ย นะครับ แล้วแต่ว่าเราจะปรับใช้ นะครับผม โอเคนะครับ สำหรับน้อง ก็ประมาณนี้ คร่าวๆนะครับผม เดี๋ยวทีมเดี๋ยวผมจะพาไปแนะนำอีกทีนึงว่าผมเล่นประมาณทีมไหนนะ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็เป็น Kujira นะครับผม หลักๆเลย Kujira เนี่ย ผมอะเอามาเล่นเป็นตัวเร่ง turn นะครับ อ่ะมิตามะก็จะประมาณนี้ นะครับ เอามาเป็นตัวเร่งนะครับ speed บวก เก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เน้นขีร้อย นะครับ damage อยู่ที่บวก อ่า สองพัน เก้าร้อยห้าสิบสอง ไม่เยอะมาก crit damage ก็ประมาณเกือบ สองร้อย นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับผม หลักๆเลยคือเวลา พี วี พี ก็จะเร่ง turn เอามาเป็นตัวเปิดเร่ง turn ครั้งหนึ่งแล้วก็เน้นตีแจมถูกไหมนะครับ เพราะว่า skill ของ Kujira เนี่ยพอไปเล่นกับน้องแล้วมันจะตีแจมสนุกมาก เดี๋ยวพาไปลองไปลุยดูนะฮะ เหมือนเดิม อ่าเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนอันนี้ก่อนก่อน เป็น เอส อาร์ นะครับ Kujira ใส่เข้ามานะครับ เอาเป็นตัวไหนต่อดี อ่ะฮิโยก็ได้นะ อ่ะเห็นไหม เปิดเธอเปิด turn มานะครับ Kujira เหมือนจะเร่ง speed ให้เพื่อนให้เพื่อนร่วมทีมด้วยนิดหน่อย นิดหน่อยนะนิดหน่อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ แต่ว่ามันก็เลยมันก็แบบได้เปรียบไง ดีกว่าแบบ speed ตั้งต้นมันธรรมดาเนาะ เนี่ยพอเร่งปุ๊บเห็นปะ พอเร่งปุ๊บ speed ทุกคนจะเพิ่มขึ้นมานะครับ เป็นตัวเร่ง turn เหมือนคล้ายๆกบที่เราใช้เลยนะครับ แต่ว่าใช้สามลูกไฟเฉย แล้วพี่แกเนี่ยจะเปลี่ยนโหมดนะครับ เวลาตีเวลาเพื่อนตีเนี่ยมีโอกาสจะตีแจมได้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเราเล่นสายทีมถึกหรืออะไรอย่างเงี้ย damage อยู่ที่พี่แกอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นเอาตัว sup ตีไปธรรมดาแบบธรรมดาเลยนะ พี่แกก็มีโอกาสโจมตีแจมได้ แล้วก็ลองดูนะ ตีเล่นกับนุยปุ๊บมันจะเป็นยังไง เห็นปะตีแจมละนะครับ พอนุยตีอีกปุ๊บ ก็มีโอกาสแจม ถ้าไม่ถ้าอีกฝ่ายไม่ตายนะนะครับ แล้วด้วยความที่ตีเบิ้ลเนี่ย ตีครั้งหนึ่งมันมีโอกาสตีแจม เพราะงั้นตีเบิ้ลมันก็มีโอกาสมากขึ้นถูกไหม เพราะนั้นแหละมันถึงเล่นกับนุยได้โหดนะครับ ลองตีดู ปุ๊บ อ่า เห็นปะไม่แจม อ่าไม่แจม ลองดูตัวนี้ ตีไม่แจมนะครับ ตีอีกปึ๊บก็ยังไม่แจม เห็นปะ เมื่อกี้ skill ของ อ่าของน้องเนี่ยนะครับ เป็นสีฟ้า ตอนนี้พอกดใช้ skill ปุ๊บกลายเป็นสีเขียวนะครับ เป็นโหมดโจมตี เห็นปะท่ายืนจะเป็นท่าแบบจับดาบเตรียม fight แล้ว นะครับ อ่า โหมดนี้นะครับ เป็นโหมดแบบเพิ่มเพิ่ม cri damage มั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ เพิ่มพวก damage พวก cri อะไรอย่างเงี้ยให้มันแรงขึ้น นะครับ เหมือน double cri อะ อะไรประมาณนั้นนะครับ เวลาตีแล้วอ่ะไอครั้งที่สองอ่ะมันจะตีเหมือน cri แรงขึ้น นะครับ ไม่เชื่อลองสังเกตอ่าที่ damage นะ ตีไปครั้งแรก สองหมื่นสองเอ้ยอันนี้ไม่มีพูดเงาด้วยอ่ะ สองหมื่นสามเห็นไหมแรงขึ้น ขนาดไม่มีพูดเงานะ แต่ว่าตีแรงขึ้น เห็นปะ อ่านี่คือความแตกต่าง นะครับ เอ้าทำไมได้ turn อีกรอบ อ๋อ speed สูงเกินไปนะครับ ก็เลยได้วน turn อีกรอบหนึ่งนะครับ จัดเลยนะครับ ตีปึ้งนะครับหมื่นหก อีกทีนึง เห็นปะ พอยังไม่ถึง turn ชิรานุยนะครับ ต่อให้ได้ turn อีกกี่ครั้งเนี่ยเขายังได้ตีแจมอยู่ดี นะครับ ถึงผมถึงบอกว่าให้ทำชิรานุยให้เป็น speed สูงเลยถ้าจะเล่นสาย sup นะครับ อ่า แล้วที่บอกว่าทำไมถึงเอาเอามาเล่นสาย sup เพราะว่าจะเอาความสามารถมันแบบนี้นานๆนะครับ แล้วก็ให้คุจิระเป็นตัว damage แทน แบบนี้จะ work นะครับสำหรับผมนะเล่นแนวผมนะครับ ส่วนทีมที่ผมเล่นนะครับ ทีมนะครับ จะเป็นเกี่ยวกับพวก support อย่างนี้เลย อ่า เดี๋ยวผมไปไปสู้ให้ดูดีกว่านะครับ เป็นทีม basic มากๆนะครับ ที่ใช้กันขึ้นมาได้ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย สองพันห้าร้อย อยู่ประมาณเนี้ย นะครับ เดี๋ยวลองตีทีมนี้ดู ไม่รู้จะไหวไหม อ่า ทีมจะประมาณนี้ อันนี้คือทีมถึกของผมนะ เฮ้ย แต่ผมลืมเปลี่ยน อ่า ลืมเปลี่ยนมิตามาให้ชิรานุยเลย อุ้ย speed เขาไวกว่า อ่า เร่ง turn นะครับ เร่ง turn ปุ๊บ เห็นปะ turn ฝั่งเราขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ตีแจมไป ตีไป อ่า เห็นปะ มีโอกาสตีแจมแล้ว เห็นไหม ตี แต่ครั้งนี้ไม่แจม อ่า เห็นไหม ตีต่อ อืม ตี
乱暴な
ไม่แจม นะครับ เซเมตีหน่อย อ่า แจม อ่า มันมีโอกาสแจมแบบเนี้ยนะครับ เพราะงั้นเนี่ย ทีมผมเห็นไหม support เกือบหมดเลย แล้วมีคูจิระเป็นตัว damage ตัวเดียว แล้วก็ตัวธรรมดาอย่างเงี้ย ไม่ใช้ skill ก็ตีธรรมดาไปให้คูจิระใช้ passive ในการกระโดดแจมเอา อ่า combo จะประมาณนี้เลย
少し休んてくださいな。
อ่ะ ปล่อย skill ไป
あなたのすべてを癒しますよ。
เพราะเรามีไฟเหลือ อ่า เดี๋ยวรอบนี้ผมจะใช้เป็นอีกโหมดหนึ่งให้ดู ตอนนี้เป็น skill สีเขียวนะครับ จากสีฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเขียวมันจะเร่ง turn แต่จากสีเขียวเปลี่ยนเป็นสีฟ้าปุ๊บ มันจะกลายเป็นเพิ่มโล่ กลายเป็นโหมดตั้งรับแทนนะครับ โหมดตั้งรับนี้ก็คือเวลาเราโดนตีมาปุ๊บอะ เขาจะมีโอกาสสวนกลับไปตีแทน แต่โหมดตั้งโจมตีเวลาเพื่อนตีไป เขาจะมีโอกาสตีไปแจมนะครับ ลองดูนะ ดูโล่นะครับ อ่า เห็นปะ ทุกคนโล่โล่เพิ่มขึ้นเห็นไหมนะครับ โล่รู้สึกว่าจะบวกประมาณ หนึ่งร้อย หรือ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของของ Attack นั่นแหละ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Attack นะครับ เวลาตีไปก็จะไม่แจมแล้ว เพราะตอนนี้เขาอยู่ในโหมดตั้งรับ เขาจะตีแจมกลับเฉพาะตอนที่อีกฝ่ายตีมานะครับ อันนี้คือโหมดตั้งรับ
差し上げますわ。
อ่า ดูง่ายๆประมาณนี้ เห็นปะ สีฟ้าแล้วนะครับ ไม่มีไฟใช้ skill ก็ตีธรรมดาไป มันก็แรงอยู่นะ แต่ว่ามันอาจจะเบาลงนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ ไม่มี โอ้ ไม่มีไฟใช้เลย
ここは私に任せて、心配ご無用です。あらまあ、なんて乱暴なこと。
โอเค ตีไป
みんな、私と一緒にお付き合いしようよ。
เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราไม่ได้เห็นไหม เราไม่ได้แบบใช้ buff แล้ว เพราะว่าเราไม่มีไม่มีไฟ เพราะงั้นตัวอื่นก็จะมาตีธรรมดาเหมือนเดิม อ่ะลองเร่ง turn ปึ๊บ อ่ะเปลี่ยนโหมดละนะครับ เพื่อนตีไป ปึ๊บ ไม่แจม เร่ง buff ต่อนะครับ อ่า ตีแจม เห็นปะ เนี่ยแหละมันจะทำ damage ที่ตัวนี้ตัวเดียวเลย เห็นไหม เกือบหายละ
なんて乱暴な。
นี่ขนาดเล่นแค่คีย์ลอยนะครับเนี่ย ก็ยังแรงขนาดนี้ใน พี วี พี ก็ใช้ได้นะครับ อารมณ์ประมาณนี้ นี่ผมเก็บห้าดาวนะ นะครับ เห็นไหม คือผมตีห้าดาวยังแบบสบายๆ ก็จะประมาณนี้ ก็ขอขออภัยคน <laughs> ในคลิปด้วยนะครับ มาเป็นแบบแนวทางให้ดูเนาะนะครับ ไม่ไม่ซีเรียสกันเนาะนะครับ ไม่ดราม่าดีกว่านะ เป็นเหมือนกับ อ่า ตัวอย่างเฉยๆนะนะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้ แต่ว่ามิตามะของคุจิระเนี่ยเล่นได้หลายแบบ คุจิระเหมือนจะคล้ายๆกับ Shiranui ก็คือ อ่า เขาเนี่ยจะสามารถเล่นเป็นสาย support ก็ได้ ด้วยด้วยความว่าพี่แกเนี่ยเป็นตัวเร่งได้ด้วย แล้วก็เป็นตัว damage ได้ด้วย เพราะงั้นเนี่ย อ่า มิตามะที่แนะนำเนี่ยจะมีค่อนข้างแบบเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่า ส่วนใหญ่ที่ที่เห็นเล่นกันนะ จะมีเนี่ยนะครับ แมวกวักนะครับ เอาไว้ไฟ นะครับ เอาไว้เพิ่มไฟ แล้วก็มียักษ์แดงก็สามารถเล่นได้นะครับ เอาไว้ตีเบิ้ลอะไรเงี้ย อ่านกฟ้าผมไม่ค่อยแนะนำนกฟ้าให้ตัวอื่นดีกว่าไหม นะครับ ไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่ แล้วก็เอ้ยเทคอนนี่ถ้าเล่นเป็นสาย sup ก็พอเล่นได้นะ แต่ว่ามันต้องเล่นเป็นสาย damage ไงนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับ อานิกิริก็ได้เป็นสาย damage พูดเงานี้ได้เลย damage นะครับ อ่าแล้วก็ ฮาริฮาริผมไม่ค่อย ผมไม่ค่อยชัวร์กับสายนี้เพราะว่าเขาตีเดี่ยวไง ฮาริผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำแต่ว่าถามถามว่าเล่นได้ไหมก็พอได้ แต่ก็ไม่ค่อยแนะนำดีกว่านะครับ อ่ะพูดกระดูกอันนี้ได้นะครับ แรงฮากอนโคก็โอเคนะนะครับ อันนี้เป็นสายแบบโจมตีนะนะครับ เล่นคู่กับพูดกระดูก อันนี้เวลาตีบอสอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้แรงๆขึ้นนะครับ ส่วนมิตรมาพิเศษอันเนี้ยอันนี้แบบใช้อีกทีหนึ่งนะครับ อ่ะส่วนเล่นเป็นสาย support นะอย่างที่บอกเลยก็จะมีแมวแมวกวักหนึ่งอันเอ้ยอันนี้อันนี้อันนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างเพราะว่าทำไมถ้าเล่นกับคู่กับ Shiranui คือพี่แกเนี่ยโดดครั้งหนึ่งไปเลือดจะหายไปประมาณหูเยอะอยู่เหมือนกันเห็นไหมเหมือนที่ผมตีไปเห็นปะบางตัวนี่เกือบตายเลย แล้วตีไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันเพิ่ม damage จากอันนี้ด้วยนะครับ ก็คือแรง แรงมากนะครับ เล่นอันนี้ได้อยู่นะครับ ถ้าเป็นสาย support เนี่ยที่เขาจะแนะนำกันเลยก็มีแมวกวักนี่แหละที่ที่น่าสนใจ นะครับ ส่วนอันอื่นเนี่ยก็ไม่ค่อยแล้วนะจีโซนี่ก็พอได้นะ แต่ว่าไม่ค่อยเหมาะกับกับพี่แกเท่าไหร่นะ อันนี้ก็พอได้นะ เอาแบบเป็นสายแบบ ตั้งรับอะเสกไปเสกมาเสกโล่แล้วก็ตั้งรับแล้วก็ตีแจมใส่สถานะอะไรเงี้ย นะครับ พอได้แต่หลักๆเนี่ยจะมีสาย damage เนี่ยจะมีเนี่ย ยักษ์แดง นะครับ ยักษ์แดงนะแล้วก็ มีอันนี้ที่น่าสนใจ อันนี้คิรินะครับ พูดเงาแล้วก็พูดกระดูก อันนี้นะครับพูดกระดูกนะครับ ส่วนสาย sup เนี่ยนะครับ สาย sup นอกจากมันจะทำมันเป็นมันต้องออกเป็น damage อยู่แล้วอ่ะเพราะงั้นเนี่ยสาย sup sup ได้น้อยมากนะครับ ไม่ค่อยมีอะไรที่จะเล่นได้กับเขาสักเท่าไหร่เป็นสาย sup แต่ออกแบบเป็นแนว sup อะ พอได้นะ นะครับ อย่างเนี่ยแมวกวักเอามาเพิ่มไฟอะไรเงี้ย อย่างอันเนี้ยเอาไว้ใส่สถานะอะไรเงี้ย นะครับ อย่างนี้พอได้หรือตีแช่แข็ง นะครับ แช่แข็งเนี่ยเล่นเล่นคล้ายๆกับสายของอันนี้เลยสถานะ ก็คือ เร่ง turn แล้วก็เสกโล่รอติรอตีโต้ตีแจม เอาไว้ใส่สถานะอย่างเดียวประมาณนั้น แต่เล่นไปสาย damage ก็แบบของผมเลย ผมใส่พูดเงานะครับ เน้น damage ชัวร์ๆแน่ๆนอนก่อนอะไรอย่างนี้ นะครับ แต่เน้นเป็นคีร้อยแล้วก็เน้น speed จะดีกว่าถ้าเล่นใน พี วี พี นะครับ เพราะว่าไม่มีตัวเร่งไง ผมใช้เป็นตัวเร่งเลยเพราะว่าจะได้ใช้ตัวอื่นแบบฟรีๆมากกว่า นะครับผม โอเค โดยประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยอธิบายเข้าใจอะไรยังไง หรือเปล่าก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้นะ เหมือนกับอยากรู้อยากรู้อะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า ว่า อ่าผมลืมตรงนู้นไปผมลืมตรงนี้หรือใครเนี่ยที่รู้อะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถมา คอมเมนต์เพิ่มเติมได้นะนะครับเผื่อคนที่เขามาดูเนี่ยจะได้เข้าใจเพิ่มด้วยนะครับผมอันนี้ผมมาเล่นให้ดูแบบคร่าวๆนะครับมาแนะนำแบบคร่าวๆนะครับสำหรับสองตัวนี้นะครับของวันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะฝากชื่อเพจนะครับไว้ใต้ ใต้คลิปเลยนะครับผมเดี๋ยวเป็นคอมเมนต์นะครับใครนะครับ ที่อยากจะมาพูดคุยหรือมาถามหรือมาให้ข้อมูลอะไรเนี่ยก็เข้ามาที่ในเพจกันได้เลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ